อย่ายอมแพ้ครับเพื่อนๆ การสร้างตัวตนการสร้างคอนเทนต์ในโลกออนไลน์เนี่ยสำคัญที่สุด หลายๆ คนอยากฟังผมพูดเรื่องนี้ เพราะว่าผมมีรายได้จากการทำคลิปนี่แหละ เพื่อนๆนะครับ ลงไปลงคลิปใหม่ๆ ลงคลิปแรกเริ่มเนี่ย มันอาจจะไม่มีคนดู มันอาจจะไม่มีคนฟังเรานะครับ แต่ขอให้เราทำไปนะครับ อย่างผมเนี่ย ผมทำมา 1 ปีโดยที่ไม่มีรายได้ เห็นไหมครับ กว่าผมจะมีรายได้เนี่ย พอผมมีรายได้ปุ๊บ หลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างมันก็จะตามมานะครับ ทุกวันนี้เนี่ย ผมไปไหนผมก็ทำเงินได้ทุกที่ ตอนแรกคุณอาจจะยังไม่ดัง ตอนแรกคุณอาจจะยังไม่ผ่านไม่มีชื่อเสียง ผมก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนนะครับ ผมก็ยังไม่ผ่าน ผมก็ยังไม่มีชื่อเสียง มันไม่มีใครรู้จักอาเซ็นฟาร์มหรอกเมื่อก่อนอะแต่งตัวเดินไปไหนมาไหนเนี่ย มีแต่คนดูถูกเหยียดหยามด้วยซ้ำจริง ๆ ผมเลี้ยงวัวเนี่ยมีคนดูถูกเหยียดหยามผมด้วยซ้ำออกมาจากกรุงเทพมาเงินหมด ไม่มีอันจะกินแล้ว <laughs> หลายคนดูถูกนะครับ พอเพื่อนๆนะครับทำไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างน้อย มันก็จะมีคนเห็นอะอย่างคุณปลูกผักเลี้ยงวัว อย่างผมมันมีบางคนปลูกผัก ปลูกผักก็โพสต์ขายไปเรื่อย คนกดไลค์10 20ก็ไม่เป็นไรแต่โพสต์ทุกวัน โพสต์ทุกวันโพสต์ไปเรื่อยๆ พอแล้วคนเห็นก็จะไม่ซ้ำกัน มันก็จะ Facebook นะครับ มันก็จะส่งไปทั่ว บางคนนี้เห็นอีกบางคนอาจจะไม่เห็นก็ไม่เป็นไร แต่เราขอให้เราโพสต์ทุกวันนะครับ พอเราโพสต์ทุกวันเสร็จ ระบบ AI มันก็จับได้ AI อ่ะมันชอบคนขยัน Facebook อ่ะเขาชอบคนขยัน พอเขาชอบคนขยัน เขาเห็นไอ้หมอเนี่ยลงทุกวัน ไม่เชื่อเพื่อนๆก็ไปดูตัวอย่างผมได้เลยนะครับ ผมจะลงเช้าลงเย็นลงทุกวันนะครับ พอลงทุกวัน AI มันก็จะมารอส่งผมแล้ว อย่างน้อย ถึง AI จะไม่ดัน ถึง AI จะไม่ดัน แต่เราเนี่ยครับ เราดันตัวเอง เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันเราควบคุมไม่ได้หรอก เราจะไปควบคุมบังคับให้พี่มาร์คมาอัพรายได้ให้หน่อย ผ่านเกณฑ์ให้หน่อย เราไปบังคับเขาไม่ได้ แต่เราเนี่ยบังคับตัวเองได้ บังคับตัวเองให้ทำนะครับ มันมีรายได้จริง มันทำรายได้จริง เห็นไหมครับ หลายคนหลายอย่าง วันละ100 200วันละ200-300 คลิปไอ้ครีเอเตอร์ดังๆอ่ะ <laughs> แค่เขาโพสต์ภาพนิ่งเขาก็ได้แล้วครับค่าแรงขั้นต่ำก็ไม่ต้องไปทำอะไรเลยโพสต์ภาพนิ่งอย่างเดียวนะครับ อย่างผมมาเนี่ยผมก็โพสต์ภาพนิ่ง ผมก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะ เห็นไหมครับ อันนี้มาพูดเพื่อให้เพื่อนๆมีแรงบันดาลใจนะ ไม่ได้มาโพสต์อวด ไม่ได้มาโพสต์อวด ไม่ได้มาโพสต์ให้เพื่อนๆหมั่นไส้ แต่มาโพสต์ให้เพื่อนๆหมั่นเพียรนะครับ ขยันลงไปก่อน เพื่อนๆทำได้หรือเปล่าล่ะ เช้าสามเย็นสามอย่างน้อยๆอันนี้คืออย่างน้อยๆนะ แล้วคิดคอนเทนต์ให้มันดี คิดคอนเทนต์ให้มันออกอาปินเข้ามาได้ไม่เป็นไร ถ่ายคลิปอยู่ก็ไม่เป็นไร วันนี้ก็อยู่กับอาปินนะครับ
ป้าถ่ายคลิปอยู่เหรอ
มันไม่มีคนที่ล้มเหลวหรอกครับ มันมีแต่คนที่ล้มเลิกนะผมก็อยู่กับอาปินนะครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ
เนี่ยมาที่ไหนผมก็สามารถทำคลิปได้ เพื่อนๆก็เนี่ยอย่างคลิปนี้ผมก็สร้างรายได้ได้ แล้วขอให้มีคนดูเอาแรก ๆ มันอาจจะไม่มีคนดูหรอกแต่ อย่าหยุดฝัน อย่าล้มเลิก อย่าท้อถอย พูดง่ายๆว่าก็คือต้องมีความพยายามนั่นแหละครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ทำคลิปไปเนี่ยอย่างอาปินอาปินผมก็พยายามให้เขาลงทุกวัน ผมก็ดันบ้างไม่ดันบ้างนะครับ ถ้าคอนเทนต์ดีผมถึงจะดันนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะดันทุกคลิป นี่ขนาดเป็นเมียนะ ผมก็ต้องดูคอนเทนต์ด้วยนะครับ ดูคอนเทนต์
ต้องพยายามพัฒนาตัวเอง
ได้คุณก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยนะครับ พอ
ไม่มีใครดันได้นะ
ไม่มีใคร
ต้องดันตัวเอง
บางคนนะครับ อยากจะให้ผม
เป็นเมียคนดังยังไม่
อยากจะให้ผมดัน <laughs> มัน
อย่าคิดว่าเป็นเมียคนดังแล้วจะดัง
ครับ
ใช่ไหม
วันนี้นะครับสรุปนะพ่อพูดมาตั้งแต่นู้นพ่อพูดยาวแล้ว
อ๋อเหรอ
อืม
โอเค
สรุปนะครับเพื่อนๆนะครับ ขยันลงคลิปไปก่อน อดทนได้ไหมล่ะ รอแบบผมมา1 ปีโดยที่ไม่มีรายได้เลย ลงไปเล่นๆตอนแรกเอาความสนุก หลังๆมาคุณก็ต้องสร้างประโยชน์ให้ท่านผู้ชมนะครับ พอสร้างประโยชน์ให้ท่านผู้ชม ให้ผู้ชมเขามีความบันเทิงให้เขามีความสนุกสนาน นั่นแหละ ให้เขามีความรู้ ให้เขาแก้ปัญหาในชีวิตของเขาได้ นั่นแหละครับ คือคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ อย่างผมบางครั้งก็ออกมาเต้นออกมาร้องเพลง แบบนั้นนะครับ คือเป็นคอนเทนต์ที่สร้างความบันเทิง อย่างผมพูดคำคมเนี่ย มันก็ให้แง่คิดสำหรับผู้ชมผู้ฟังได้นะครับ ก็นั่นแหละนะครับ วันนี้ก็เลยมาพูดให้เพื่อนๆนะครับ อย่าล้มเลิก อย่าท้อถอย อย่าหยุดพยายามทำคลิปกันต่อไปครับ วันนี้จากใจอาเซนฟาร์มสวัสดีครับ